ลูกค้าทรู อยากได้อะไรใช้ True Point ที่ 7-11
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมชื่อเดชนะครับผมเป็นเซลล์มาจากทรูครับผมไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีซิมทรูใช้หรือยังครับ
มีแล้วจ้ะเป็นเติมเงิน
อืมจะเติมเงินใช่ไหมครับคุณพี่ตอนนี้ถ้าคุณพี่เติมเงินสะสมครบหนึ่งร้อยบาทที่ 7-11 คุณพี่จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับผมเพียงแค่ใช้หนึ่ง
อืม
True Point ว่าจะเป็นน้ำดื่ม มิริน น้ำตาลปลากระป๋องครับผม
อันนี้แลกได้ฟรีๆเลยเหรอ
ได้ฟรีๆนะครับผมเพียงแค่ใช้หนึ่ง True Point คุณพี่เติมเงินสะสมครบหนึ่งร้อยบาทจะสะดวกเติมไหมครับ
ลูกค้าเก่าก็ได้ใช่ไหมคะ
ค้าเก่าก็ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเติมเงินวันนี้เลยก็ได้ค่ะ
ครับผมงั้นเชิญคุณพี่หน้าเคาน์เตอร์เลยครับ ผมรบกวนเติมตังค์คุณลูกค้าด้วยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทครับ
ได้ครับเป็นตัวออนไลน์นะครับ
ครับผมตัวออนไลน์ครับ
ครับลูกค้ากดเบอร์ครับ ลูกค้าเป็นเบอร์ศูนย์เก้าห้าแปดศูนย์สี่ศูนย์สองแปดแปดนะครับ หนึ่งร้อยบาทครับผม ครับเรียบร้อยครับลูกค้า
ครับผมเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าด้านนี้เลยนะครับ รบกวนขอโทรศัพท์คุณลูกค้าด้วยครับครับเดี๋ยวผมทำการใส่ซิมให้เลยนะครับผม สวัสดีครับคุณลูกค้าตอนนี้ผมทำการเอาซิมใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูข้อความนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นคุณได้รับสิทธิ์หนึ่ง True Point จากแคมเปญลูกค้าสามารถแลกของในแอป True ไอ ดี ได้เลยเดี๋ยวผมทำการโหลดแอป True ไอ ดี ลูกค้าเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทำการกดแลกสิทธิประโยชน์ให้คุณลูกค้าเลยนะครับผม ขอเชิญคุณลูกค้าไปแลกของที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ ครับ ครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับโอกาสหน้าขอเรียนเชิญเป็นครอบครัวเดียวกับทรูนะครับขอบคุณครับ